ที่ผมเพาะ ทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่าไว้นะครับ มันโตช้าเกินไปไหม ก็อยากถาม ท่านที่มีประสบการณ์แล้วกันนะครับ ว่า ผมทำอะไรผิดตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดนั่นก็คือคอมเมนต์แนะนำผมใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับ ครับ มาดูกันครับ วันนี้ มาถ่ายอัปเดต ที่ผมเพาะ ทุเรียนนกหรือว่าทุเรียนป่าไว้นะครับ มาดูกันเลย ผม คลิปนี้ก็ ขอ เชิญ <laughs> ท่านผู้รู้ท่านผู้ที่มีประสบการณ์ในการเพาะ ทุเรียนนะครับ เข้ามา แนะนำหรือมาแชร์ไอเดียกัน ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยควรจะเพิ่มเสริมหรือไม่ควรทำตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผม รู้สึกว่า มันโตช้าเกินไปไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นปกติของเขาอะไรเงี้ยครับ คือจากเดิม ไปดูต้นโน้นก่อนแล้วกันครับ ต้นนี้ นี่ครับต้นนี้ ก็เป็นต้นที่ น้องเบียร์นะครับ จากช่องปีเตอร์ปัญจวีชาแนลนะครับส่งมาให้ ผมว่ามันน่าจะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูผมพยายามซูม ชัวร์ เนี่ยผมว่ามัน ตอนแรกเหมือนจะดูดีแต่ผมว่า มันต้องมีการติดเชื้ออะไรสักอย่างแน่ๆเลย เพราะว่าดิน ผมก็ไม่อาจจะไม่ได้ ให้รายละเอียดในเรื่องของดินเท่าไหร่ครับ คือผมก็เอาดินมาใส่นะช่วงนั้นก็ยังว่าเนาะ เราเห็นมันแทงรากแล้วตกใจกลัวมันจะชะงักหรือกลัวมันจะอะไรต่างๆก็ จากที่น้องให้มา 5-6 เมล็ดครับ แทง รากแทงอะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วคือเหลือเจ้านี่ ต้นเดียวนะครับ ส่วนที่ผมซื้อมาแล้วผมทำคลิป ที่ว่าแตกรากแล้วผมก็เอามาลงถุงแบบนี้นะครับ ปรากฏว่า แทงยอดออกมา ไม่กี่เมล็ดครับมี1นะครับ สอง สอง สาม แล้วก็4อยู่ตรงโน้นครับตรงโน้นตรงโน้นนะครับก็ ส่วนที่ไม่แทงนี่1 2 3 4 5 6กับข้างล่างที่ผม เอาลงไป ลงดินข้างล่างที่ผมทำตรงนั้นนะครับแล้วก็ เท่ากับว่าแทงยอดออกมา น้อยกว่า ที่ไม่แทงนะครับ ไอ้ที่ผมใส่ในถุงเนี่ยคือที่มัน แทงรากออกมาหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่แทงยอดออกมาก็ไม่รู้ว่าผมก็แกะแล้วนะฮะแกะตรงนี้ช่วยเขาแล้ว แต่มันก็ไม่โผล่นะครับเหมือนจะโผล่แต่ไม่โผล่ ก็อยากถาม ท่านที่มีประสบการณ์แล้วกันนะครับว่า ผมทำอะไรผิดตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดนั่นก็คือคอมเมนต์แนะนำผมใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนต้นนั้นน่ะเสียดายมากเลยผมว่ามันต้องมี อะไรสักอย่าง ที่ทำให้มัน เป็นแบบนั้นนะครับผมก็ตอนนี้ผมแก้อยู่ผมพยายามก็เอาล่าสุดเอาไตรโคเดอร์มานะครับ มาราด แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ลองพรวนดินแล้วก็เสริมปุ๋ยเข้าไปดู น้ำหมักก็เดี๋ยวหามาราดดูนะครับเพราะดูยอดมันยอดดำๆแบบนี้ผมว่ามันน่าจะติดเชื้อติดอะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวค่อยมาแก้ไขกันนะครับ อันที่เนี่ยก็แทง แทงรากผมรู้สึกว่ามันช้ามากเลยครับ ก็เนี่ยครับ แล้วก็เขาไอตัวนั้นนะครับเขาทำไมเขาไม่สลัด เม็ด หรือใบเลี้ยงมันทิ้งสักทีเนาะไม่รู้เมื่อไหร่ ถึงสลัดหรือว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ คงต้อง ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับถือว่าเอาคลิปนี้เอาเคสผมเป็นตัวอย่างในการศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ ช่วยๆกันนะครับ มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ แนะนำผมสอนผมนะครับเพราะว่าผมก็ นี่แหละครับ เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงนี่ครับ <laughs> ผมตื่นเต้นไปหรือเปล่าที่มันมีแทงรากแล้วผมเอามาลงแบบนี้แล้วผมลงแบบนี้ลงถูกไหมลงผิด อะไรต่างๆก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีท่านผู้รู้หลายๆคนอยู่ในโลกโซเชียลนี่ที่เรา ไม่ได้เจอกันหรือว่าคลาดกันนะครับถ้าใครเจอคลิปนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกผมในใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ในการอัปเดต การเพาะทุเรียนนกของผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ